คนที่เป็นไตระยะที่สี่ระยะที่ห้าจะทำยังไงได้บ้างให้ไตน้ำเสียแบบเนี้ยมาอยู่ในไตน้ำดีแบบนี้กดติดตามกดแชร์แล้วดูคลิปนี้ให้จบนะครับว่าทำยังไงในการปรับอาหารง่ายๆเลยครับไม่ยากเลยระยะสองระยะสามเนี่ยเราแทบไม่ต้องไปซื้ออะไรกินเพิ่มเติมเลยแหละแต่ถ้าขึ้นระยะสี่ระยะห้าแล้วพอเราปรับอาหารเราอาจจะขาดสารอาหารบางอย่างเราจึงต้องใช้สารอาหารบางอย่างเข้ามาทดแทนการกินอาหารจำพวกโปรตีนจะทำให้เกิดกระบวนการย่อยในร่างกายเราพอร่างกายเกิดการย่อยเสร็จปุ๊บก็จะเกิดสารขึ้นมาที่เรียกว่าสารแอมโมเนียแล้วก็ยูเรียเขาเรียกว่าค่า บี ยู เอ็น ก็คือสารตัวนี้แหละโปรตีนแบ่งเป็นห้าอย่างหนึ่งคือเนื้อสัตว์ทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหมูเป็ดไก่พวกนี้เรากินเข้าไปมันก็จะเกิดของเสียสองคือนมนมชงโปรตีนชงโปรตีนเกษตรจะเกิดของเสียเช่นเดียวกันสามคือไข่ไม่ว่าจะเป็นไข่ขาวไข่แดงไข่นกกระทาไข่เป็ดไข่ไก่นับหมดเลยสี่คือถั่วแล้วข้อห้าก็คือเห็ด พูดง่ายๆอาหารประเภทใดก็ตามที่มีโปรตีนสูงจะส่งผลทำให้เกิดของเสียสูงเช่นเดียวกันแล้วของเสียเนี่ยร่างกายแต่ละคนจะขับออกได้เร็วได้ช้าไม่เท่ากันแล้วออกทางไหนล่ะออกทางฉี่หรือทางปัสสาวะเรานั่นแหละครับเราเลยสังเกตว่าถ้าเราไปร้านหมูกระทะร้านเนื้อกระทะพวกเนี้ยสังเกตนะว่าห้องน้ำจะมีกลิ่นฉุนมันฉุนอะไรครับมันก็คือฉุนแอมโมเนียยูเรียที่เกิดการย่อยเนื้อสัตว์นั่นแหละฉะนั้นให้เรากินอาหารจำพวกโปรตีนให้น้อยลงน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ถ้าคนเป็นไตระยะสี่ระยะห้าผมจะกำหนดให้น้อยเข้าใกล้ศูนย์ให้มากที่สุดแทบจะไม่กินอาหารที่มีโปรตีนเลยเพื่อไม่ให้เกิดกระบวนการย่อย พอไม่เกิดกระบวนการย่อยเสร็จปุ๊บปัสสาวะฉี่ไปเรื่อยๆจะทำให้ของเสียไม่ค้างในร่างกายเพราะถ้าของเสียค้างในร่างกายจะส่งผลทำให้เราถึงขั้นต้องฟอกไตเพราะการที่เขาฟอกไตฟอกเลือดในทุกวันนี้เป็นการฟอกของเสียออกที่เรียกว่าค่า บี ยู เอ็น นั่นเองฟอกตัวนี้คนที่มีอาการก่อนจะฟอกไตเป็นยังไงบ้างจุกคอครับกินอาหารไม่ลงฮะกินแล้วก็จะอ้วกออกกินแล้วก็จะอ้วกออกบางคนเนี่ยนะหายใจเข้าหายใจออกเป็นกลิ่นฉี่แล้วก็จะเกิดภาวะสมองอักเสบเขาเรียกว่าน้ำปัสสาวะเนี่ยมันขึ้นสมองเขาเรียกภาวะยูรีเมียสิ่งนี้แหละครับจะส่งผลทำให้เรามีปัญหาแล้วถึงขั้นที่คุณหมออาจจะต้องพิจารณาในการฟอกเลือดหรือฟอกไต แต่พอเราไม่กินเนื้อนมไข่ถั่วเห็ดปั๊บในระยะเวลาสั้นๆจะทำให้ไตเราเนี่ยจากน้ำเสียเป็นไตมาอยู่ในน้ำดีแบบนี้แล้วพอไตมาอยู่ในน้ำสะอาดแบบนี้เสร็จปุ๊บครับไตจะค่อยๆซ่อมแซมเนื้อเยื่อตัวเองขึ้นมาตามลำดับ ใครอยากได้เมนูอาหารนะครับพิมพ์ขอเมนูอาหารมาในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวให้น้องทีมงานช่วยดูให้ฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามนะครับใครอยากได้ความรู้ดีๆหรือใครมีคำถามก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ